นี่เห็นบ่
อย่างไร
ปลา
ปลาหรือปู
เป็นปลาเลียนเชี่ยวอยู่ในหัน
มันหมักหนามแนวนี้วินเปลี่ยนหน่อยเด้อ
น้ำไหลๆ
บู๊ยกุ้งโอปลา
กุ้งหรือปลา
ถ้ากุ้งทั้งปลา
<laughs>
อู้คุณน่ะ
เห็นนะครับ
อืม มาแล
กุ้งบ่ตรงนึง
้วกุ้ง
นะครับ
ตัวเบิ่ง
ตัวกุ้ง นี่นะครับตัวกุ้ง แมงตับเต่ากับตัวงามนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีที่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันในวันพุธที่จะได้น้องหนึ่งมื้อนี้
วันพุธที่ห้าเนาะจากกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
ในตอนเช้าๆนะครับโมงสิบเก้านาทีนะครับอากาศหนาวเย็นแห่งน้องหนึ่งมื้อนี้
แม่นจ้า
ลบมาหนาวอีกแล้วครับผมวันนี้เฮาก็มายามตุ่มใส่ไว้กลางคืนใส่ไว้ตะวันเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับอยู่ในลำรวมหน่อยให้เก่านะครับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับไปครับ
ไปจ้า
มาเบิ่งนะครับ หลังนี้ใส่ลงมาสุดว่างนี่นะครับตัวสียามขึ้นนะครับมัน ในส่วนเสานี้นะครับ นี่นะครับอยู่ในนี้นะครับ
มันนี่คือมาด้วยความเย็นซะเนาะมันนี่เนาะ
<laughs> ปูปลาก็เย็นด้วยกันว่ากุ้งเกิ่งมีบ่น้องนึง
ปลาลอยอยู่ไอ้วินผู้กุ้งก็มีโอ้น้ำก็อุ่นแท้ นี่
นี่ครับ
โอ้น
ลังแหลกแหกมานเท่านะครับ
สภาพความเย็น
ตัวหมอกนี่ลงหนาแห้งเนาะมื้อนี้น้องหนึ่ง
เย็นแห้งเลยเด้อวิน
น้ำใบใหม่เปียกเบิดครับ นี่บ่
นี่กุ้ง
ปลาอย่างหนึ่งหนึ่ง
ปลาขับของนั่นเองวิน โอ้ยหนาว
เป็นจังได๋ลังนี้หนึ่ง
เย็นเย็นเลย กูมีอยู่ตัวละนี่ นั่น
ได้ละ
กูใหญ่ ดิ
เบิ่งใกล้ๆนะครับ
กุ้งกามเนาะ
ไปแล้วนึง
เดี๋ยว ใจเย็นที่ไหนวินแห้งเย็นแห้งได้ยังนี่
ผ่าน เบิ่ง เบิ่งไกลๆก็บ่เห็นนะครับ
ฮ่า เฮ้ย
ต้องพีเบิ่ง นี่นะครับ
ตูเพิ่น แต่ว่าส่วนหมาเพิ่นมักอยู่น้ำหวังหินกุ้งนี่เนาะ
เป็นนะ มันไม่เก็บออกนั่นเลยนะ นี่ครับข้างคอนนี่อีกลังหนึ่ง เป็นจังใดลังนี่
อุ้ย เฮิน
กุ้งนะครับพุ่นนะ
อุ้ย
ตัวกุ้ง
โทเพิ่น อุ้ยมีแต่ใหญ่ๆเลย ใสใหญ่ โอ้กุ้งใหญ่แต่กุ้งใหญ่วันนี้
กลางคืนก็สิ มีหลากหลายอย่างนะน้อง
แม่น
พอเวลาเพิ่นโดนนะครับคือบอกตัวคลิปนะครับ
กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่
ช่วงนี้ก็สิเป็นใส่ตุ่มใส่นี่แหละนะน้องนึงเนาะเพราะว่า
คุณ อุ
เฮ็ดก็บ่
้ยตัวเพิ่น
ทันอันนี้
เอาเอียงล่ะนี่ ไก่คือสิเป็นสีนี่ เฮ้ย คุณน่ะ บ่ค่อยมีปลาเนาะหลังนี่มีแต่กุ้งเนาะ
แม่น กระปูนี่น้องนึง
ปูหรือปลาปลาย
นี่นะครับตัวกุ้ง
ยืนหันหลังสตุ่มเลยได้วิน
นี่ <laughs> ยืนตากแดดวะน้องนี่
เย็น โอ้ย จะเย็นโหดเย็นโหด
หลังนี้ใจสุ่ม กกกระโดนนี่นะครับ
กุ้งไตอยู่ได้เหรอเนี่ย
กุ้งบ่
กุ้งไตอยู่
กับกาง
ผักกางโอ้ยหุ่นหลายแนวตัวนี้หลายแนว
แมงตับเต่าก็มีครับ
โอ้ย
กุ้ง
โทษโทษโทษ ทางนี้ เพิ่นก็มาตากแดดกันหลายไอ้วินเลย เย็นเนาะ อุ้ยแมงตับเต่าก็หลายโตแต่ หลังนี้
ปลูกเสร็จจับออกกี่ได้นี่เนาะ
แม่นสิจับออกอยู่
พอเมื่อวานบริจับออกเจ็ดเพิ่นนี่มาจับออกจะถ่ายครับตอนกลางเย็นเมื่อวาน
บ่ ปลาบ่งามปานใดเนาะ
ปลาเลยบ่งามปานใดครับ จับแต่ทุ่งแยง
จ้ะ
อีกลังหนึ่งครับเป็นแปดโล่งๆเลย
โอ้กระปูไตข้างนอกโอ้กระปูมันขาดขนาดเลย
<laughs>
ไตข้างนอกแท้ไตฝืนเต็มเลย อืม โอ้หุ่นมีอยู่
นี่นะครับ
แม่ไม่วิน เต็มอยู่หุ่น
ยังเลยนึง
<laughs> กระปูนั่นเต็มไปใหม่อยู่นั่นไต่เข้าไปในหันเนาะหัน
นะครับใจไปใหม่นะครับ มาเอามาเทตรงนึง
ปรุงปรุงปลาเลย
ข้างใต้สั่นแล้วครับขนาดแดดออก แดดกำลังจะออก
เอากระปูออกแล้ว
อากาศสุดขั่วแห้งนะครับปีนี้
ดูเย็นเนาะแฮงเนาะ
เอาเลยมือสองมือนั่นเอง
ก็เย็นลงมาอีกคือเก่าเนาะ
แม่น
ถ้าหล่นเบิ่งจากเพิ่นสีเศร้าเย็นยามใด
นี่คงก็งามนะครับ กับปลาซิวเขา หลังนี้ว่านใส่อยู่พุ่นนะครับ มันนี้น้องนิ่งยับมาใส่นี้ ในปลามีบ่อน
จักเด้อ
ปลามีกุ้งบ่
นี่อุ้ยกุ้งใหญ่มีแต่คุณอ่ะ
โอ้แมงตับเต่า
แมงตับเต่า
คักเลยครับ ใช้ตัวกุ้งใหญ่นี่
อุ้ยยังสวยเบิ้งเดี๋ยว ตุ่มกระคาบที่ไหน
ยัง
เพิ่มเอาให้เบิ้ง ใหญ่เป็นเนี่ยแม่ตับเต่า ฟังเสียงตำกันกอกกอกกอกเลย
มันเป็นบุคามขัวนะครับ มันเป็นให้บุคาม แต่ละกุ้งใหญ่
เดี๋ยวเอากระปูใหญ่ออกก่อน ปูใหญ่จังตามมา โอ้ย
โอ้
โอ้แม่ตับเต่าคือหลายแห่ง <laughs> น้ำเพิ่นขอนเนาะปกติเนาะ
นี่นะครับพี่น้อง
มันมาน้ำน้ำขอน
ปูจับออกอีกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับตัวกุ้ง แมงตับเต่ากับตัวงามนะครับ ลังนี้เป็นยังไงตรงนึง
โอ้ ปูกินจนไก่สิเบิดโอ้ยตุ่มขาดขนาดเลย
กระปูวะ
อือเฮ้ย
โอ้ยออกเบิดที่นี่
ออกที่ไหนวินมึงที่เหรอ บ่ออกจังได
อ่ะเอาไปใส่เลยลังนี้
แต่มันเห็ด อย่างอยู่ โอ้ยเป็นแปลงไปที่ไหนนะ
ลงกระปูว่ามองนี้
คืออยู่ดอกนี่ผักที่ดอกแนมเลย
<laughs> กันจุ่มว่าขาดใครอยู่
เออบ่อยู่แล้วนี่เขาส่งนี่
โอ้นะครับ
พี่ ขาดเบิดเอ้ยไหลออกโลๆเลย สุดยอด
ปูนะครับปลาเหลือสองตัว
กุ้งเหลือสองโต
อ่ะหลังนี้ก็ไปใส่อีกนิดนึง
เอ้าเอาอีกละ
คูออกเบิดเลยนะครับ สอมย่างจังเลยครับตุ่มหลังนี้มัน สองหลังเนาะอยู่ใต้หลังหนึ่งนะครับว่าไง
แม่น
นะ อยู่ที่ใต้ใกล้ๆกันนะครับ หลังอยู่คอว่างนี้หมู่บ้านปลาซิวเขามีตัวงามครับ
โอ้ยกระปูมีตัวงามเต็มเลยเต็มตุ่มเลย
ปูหนึ่งหนึ่งไหม
เอ้ย นี่ คันบ่ขาดจะเป็นแบบนี้
เออ นี่นะครับ
โอน
กุ้งก็มีเด้อ
กุ้งก็มีอยู่ คันบ่ขาดจะเป็นแบบนี้ไอ้พี่เด้อ นะ ผัก
อย่างอ้วน กามคมแห้งนะค้รับ
โอ ย ปวด
กุ้งก็มีเด็กหนึ่งตัวงามมีแต่ละกุ้งก็ได้
อยู่ กุ้งก็ใหญ่อยู่ หังกระปูใหญ่กว่ามื้อนี้ อัดแน่นขนาด
สั่นลง นะ จับออกใจแยงครับบาน ครับลังหนึ่งอยู่มุมนี้นะครับ ใหญ่ลงมาจะถึงพุ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นจม เอามาใส่เพิ่นเคินหนามในแนวนี้นะครับ
มันก็โปกไว้วิน
ยังบ่นึง
เห็นกุ้งกล้ามลอยอยู่ถึงหลายตัวอยู่ อืม เอา อย่างหน่อยกับบ่มีกับปูเอาหลังนี่
ปลาซิวปลากัง
แม่น กระปูหน่อย สองตัว
ปล่อยเร็วน้องหนึ่ง
ปล่อยเลย
ฝ่ายย่างน้องหนึ่งมาพี่มาเบิ่งหลังนี่ หนึ่งเห็นบ่
อย่างไร
ปลา
ปลาหรือกระปู
คนนี้ปลาเลียนเชี่ยวอยู่ในหัน
มันหมักหนามแนวนี้อย่าลืมเปลี่ยนใหม่เด้อ
น้ำไหล
บุ้ยกุ้งโอปลา
กุ้งหรือปลา
ถ้ากุ้งทั้งปลาอู้น่ะ
เห็นนะครับ
อู้ย หักแห้ง พี่นะเพิ่นมักน้ำน้อย
น้ำไหลๆแนวนี้นะครับนี่ น้ำก็เจาะ
คันใส่ถือเพิ่นก็ว่ามักน้ำน้อยคันใส่บ่ถือเพิ่นก็ว่ามักน้ำหลาย ล้างนี่ปลาจะจากกระปูเด้อจ้ะนี่
ปลาซิวเขางามเนาะ
มันสีตีมันขัก
สังเกตเบื้องหมู่บ้านนี่ก็มักถือดีน้ำน้ำหน่อยๆน้ำไหลๆเลยนึง
พุ่นน่ะไอ้วิน พุ่น เฮ้ย ปลาขาว
นะครับ ปูเก็บออกน้ำเรื่อยๆ
รู้หลังนี่คือกูมูเด้อที่สิใส่ ยามหมานี่เนาะ
<laughs> อ่ะขึ้นไปถึงก็สิลุ้นมีลุ้นอย่างนี้ดอกแต่กลางเว้นยังถือดี
นี่ พุ่นน่ะ
ตัวกุ้งนะครับ
มันถ้าถือกุ้งจังเนาะ
แม่น ว่างไต่นี่คนเล่นหลายนะน้องนึงเนาะ
อืม
ลองลอยอันนี้นะครับ
หนึ่งตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนี้
เพราะว่าเมื่อวาน ตอนยามนี่ก็เห็นห้อยเพิ่นมาใหม่ๆอยู่ครับ สิมาไล่มองไล่ยังนะเนาะ
หาอยู่ให้กินตามธรรมชาติเท่านี้เนาะ
แม่นถ้ากวนน้ำเนี่ยเพิ่นก็บ่ค่อยถือเด้ครับ นี่นะครับลังหนึ่งอยู่ในนี้
จะได้เนาะลัง เริ่มหลุ่นเข้ามาทุกเมื่อแล้วนะ
หล่นไกลๆเลยนะครับลังนี้
อืมมีกุ้งเด้อหลังนี่
ใช่แล้วหนึ่ง
ที่ มีกระปูหลังนี่บ่ทันใด
ตื่มกันไป
เนี่ยกระปูนี่แน่นอน เท่าล่ะ ลองเก็บมัน อืมมันเป็นหาว ผู้เพิ่นออกหยากก็ออกยากยากเด้นี่โอ้ หนาวมันเย็นได้เย็นเย็นเย็น
เจอแล้วนี่ หนีบเลยนะครับ
นี่ไว้แท้ๆหน่อยๆนี่
นะครับ หลังไต่เงาใหม่นี่ครับ ได้ลัง
อืม มาแล้วกุ้งใหญ่ๆเลยทีละนี้อุ้ย
กุ้งมาตรงนึง
ขึ้นโคอีกก่อน
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไกลๆนะครับ ตัวกุ้ง
สวยงาม
เป็นกุ้งโขงกุ้งโมงเนาะ
แม่น
ตำแก้วตำมันเป็นเอ็นป่นมันหนึ่ง
ปนก็พักกระโดนเลยวิน
ตำใส่พริกข้าวคั่วหัวหอมนะครับ บีบบักนาวลงไป
ผักกระโดนงามเนาะ
หรือว่าบักกอกปลา
โอ้ย คือพอกันดีแท้เลย
นะครับ
ตัวบ่
ตัวกุ้ง
เฮ้ยหลังนี่ ดูนะ
นะครับ แล้วมีน้ำมือแท่งนะครับ
แต่ว่าตัวกับปูเห็นอะไรวิน
ต้องยกเบิ่ง
นั่น กระปูไม่เว้น
เอาไปเทใส่เลยลัง
จ้ะ
มีแต่ปูอย่างเดียววันหนึ่ง
ปูอย่างเดียวเลย ปลาน้อยนึง อู้
เทจับออกใจครับบัด ในรังนี้ก็น้ำไหลเอื่อยๆอยู่ได้หนึ่งหนึ่ง เห็นกระปูแลนลิดลงไปแล้วครับ
อะไร เกาะอีกแล้ว ปาดทูไปใหม่ ฮึยังเลยวิ
อ่าอย่างนี้แล้วหนึ่ง
คือก่อคักแท้ เฮ้ยอิหยังล่ะ กระปูบ่ อีหลี เศร้าปั๊บถึงหมอเพิ่นขาดเลยว่า
ปูนะครับ
เป็นกำๆเลย
นะ
อ่ะใส่ก่อน
ปูเป็นกำๆเลยครับมันนี้ ลังนี้
สุดยอดแห่กระปูเลย
เหลือแต่ปลา
สุดยอดหอย
ปูเก็บออกจะแยงนะครับบอกทีหนึ่งครับ
บ่ออกว่
เป็นปูหินนะครับนี่ ปูนะ
เนื้อ
เป็นหนึ่งเป็นหน่วยเลย
หืมหืม
เฮ็ดแห้งก็
หืม
ตุ่มสิขาดนะครับ
เอ้ย
ต้องค่อยเขย่าลง
โอ้ยปวดแฮะ
นะครับ ตัวปู นั่นหนึ่งเห็นว่าแนมไป
มันกระปูอยู่ซะละบ่ไอ้วิน
<laughs>
เพิ่นยังอยู่แถบเดียวกันอยู่ เฮ้ยคือขาดคักแท้ เฮ้ย
เห็นว่านั่น
เฮ้ยมันพากัน
ข้างนอกก็มี
โอ้ย
ขากแห้งแล้วนี้
โอ้ย
ออกนี้เบิดเลยครับพุ่นนะ เสียหายอย่างรุนแรงเลยครับ
หักเลยงวดนี้ ที่คักแท้
เอาออกใส่เลยหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเบิดสุดหูเลย
ปู <laughs> ทีมแท้และตุ่มลังนี้
โอ้ ย
แล้วจากลังหนึ่งหนึ่ง
มันมันสามหลังเท่านั้นบ่
สามกับลังนี่บ่
แม่ อืมหลังนี่คือคือแน่ น่ะโอ้ย
กุ้งเป็นตัวงามแต่ละหนึ่ง
แม่น
ที่สำคัญปูก็มีคือเก่า
จ้า
ปลากัง เหมือนตอนเทพนะครับ
แมงตับเต่าก็มีอีกได้หลัง
ใส่น้ำไหลเลยครับพ่อแม่พี่น้องเทคนิคหนึ่ง
แม่น
กันน้ำกดขอดแนวนี้ เป็นยังนะครับกระปูเขาร้ายเพิ่นขาดเพิ่นออกได้
แม่น
พุ่นนะตัวกุ้ง พี่มาเบิ่งล้างรองสุดท้ายพี่น้องหนึ่ง
หลังนี้มาได้หมู่บ้านนี้เนาะ
แม่น
นี่ก็จะได้
ยับลงไปน้อยหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวขนาด โอ้กระปู
กับผู้อีกแล้วน้องหนึ่ง
โอ้ยอย่างไกลขนาด อุ้ย
โอ้
เฮ้ยบาทนี่
ตบหน้ามึงเบิ่งหนึ่ง
โอ้ย หลังเคยมานเด้อจังมาน <laughs> มันคือเก่าหลังนี่ เอา ไปยูมาสั่นอยู่พี่
ยัง ขาดบ่
ขาไปจักนี่เพิ่นออกตัวใหญ่เติบอยู่เลย หลังมันก็ยังมันคือเก่า เลยล่ะบ่ออก
ปู ปลากุ้งสดๆจากลำน้ำครับ มาเบิ่งรังสุดท้ายนะครับ อยู่หม้องซอกหินนี่ละ
ได้ได้หลายสุด กับปูกับปลาย สุดท้าย แต่ว่ากุ้งบ่บ่มีเลยนะ เอาใส่เลยเนาะ
ใส่เลยหนึ่ง อ่ะนะครับมื้อนี้ มายาม ตุ่มยามหนาวๆนะครับมื้อนี้ก็หนาวอีกแล้วครับ แล้วแปดโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับผม ครับสภาพลำห้วยลำหอง แห้งๆแนวนี้นะครับ พ่อพี่น้องก็ เบิ่งเอานะครับผมหม่องใส่หม่องจังใดเป็นตะถือกหม่องใดเป็นตะ ใดนะครับผมคือในคลิปแล้วนะครับ ไปครับไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยนะครับบาน น้องหนึ่งมานั่งถามว่ามันนั่งเหงือกอยู่พี่ครับ <laughs> อยู่คน
แดดหาแดดได้เดี๋ยววิน
นี่นะครับผลงานเฮามื้อนี้
กุ้งปลาก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่นครับ นี่ บ่ได้ซ้ำกังเวียนเมื่อวานเดี๋ยวว่าจักน้องหนึ่งปลา
แต่ว่ากระปูได้หลายกว่า
แต่ว่าปูนี่พุ่นนะครับ
เป็นโลบ่ได้เดี๋ยววิน
ขากแห้งนะครับ
โอ้ยเป็นปูหินปูดองใส่ตำบักหุ่งเนาะ
แม่นก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
โหดแฮง แม่นจ้ะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้มินกับพาพี่น้องมายามตุ่มค้างคืนเนาะจ้ะก็ถือว่าหมานอยู่โศกหมานอยู่เนาะจ้ะได้กุ้งได้ปลาได้กระปูเนาะจ้ะส่วนมากกระปูดีหลายแฮงเนาะจ้ะเป็นโลเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้มินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้มินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการลงลำโดมลำห้วยนี่นะครับ มาหายามตุ่ม ที่ใส่ดักค้างคืนไว้นะครับผม ในวันที่ห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ดีนะครับพอได้อยู่ได้กินนะครับผม ถึงสิบ่หมานปานใดก็ได้นะครับ เป็นสัตว์น้ำหลากหลายชนิดแมงตับเต่า กุ้งปูปลานะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากผู้ใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกลายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ